สวัสดีครับ มาพบกับผมแอ๊ดดี้จุดเริ่มต้นของการเป็นนายตัวเองครับ วันนี้นะครับผมจะมาคำนวณต้นทุน การเลี้ยงนกกระทา 1,000 ตัวในระยะเวลา 1 ปีนะครับ โดยค่าใช้จ่ายนี้นะครับไม่รวมค่าใช้จ่ายในการทำโรงเรือนนะครับ รายจ่ายที่เราจะต้องจ่ายนะครับมี 1. ค่านกกระทา 1,000 ตัว ตัวละ 20 บาทนะครับ คิดรายจ่ายต่อปีนะครับเป็นเงิน 20,000 บาทนะครับ 2 นะครับ ค่าอาหารนกกระทา 1,000 ตัวนะครับ นกกระทาจะกินอาหาร 1.5 กระสอบ ต่อวันนะครับ คิดเป็นอัตราการกินต่อเดือนนะครับ นกจะกินอยู่ที่ 20 กระสอบ ตอนนี้นะครับหัวอาหารแถวพื้นที่ผมนะครับขายอยู่ที่ 495 บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่นะครับ ค่าหัวอาหาร รายจ่ายต่อปีผมจะจ่ายอยู่ที่ 118,800 บาท 3 นะครับ ค่ากรงนก 1,000 ตัวนะครับ ผมจะใช้อยู่ 14 กรง กรงหนึ่งผมจะใส่นกอยู่ 70 ตัว ผมซื้อกรงมากรงละ 600 บาทนะครับ คิดเป็นรายจ่าย 8,400 บาท 4 นะครับ ค่าอื่นๆ เช่น ค่าขันน้ำนะครับ ผมทำเป็นระบบแบบให้น้ำโดยขันน้ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทำเป็นระบบน้ำอัตโนมัติก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็แผ่นรองขี้นกกระทา ผมตีไว้ประมาณ 3,000 บาท รวมรายจ่ายที่จะต้องจ่ายในการเลี้ยงนกกระทา 1,000 ตัว คิดเป็นรายจ่ายต่อปีนะครับ จะอยู่ที่ 150,200 บาท ส่วนรายรับที่เราจะได้รับในการเลี้ยงนกกระทา 1,000 ตัว 1 นะครับ ไข่นกกระทา ผมคิดอัตราการไข่อยู่ที่ 80% 1 วันเราจะได้ไข่ 800 ฟอง 1 เดือนนะครับ เราจะได้ไข่ 24,000 ฟอง 1 ปีนะครับ เราจะได้ไข่ 288,000 ฟอง ตอนนี้ผมขายไข่นกกระทา อยู่ที่ฟองละ 1 บาทนะครับ 2 นะครับ ถ้าเราปลดนกนะครับ เมื่อเราครบกำหนดระยะเวลาการเลี้ยง 1 ปีแล้วนะครับ ผมจะขายนกตัวละ 15 บาทนะครับ คิดอัตราการรอดอยู่ที่ 90% ก็จะเหลือ 900 ตัวนะครับ คิดเป็นเงิน 13,500 บาท 3 นะครับ ขายขี้นกกระทานะครับ ตอนนี้ผมขายขี้นกกระทาสอบละ 200 บาท ใน 1 ปีนะครับ ผมคำนวณไว้น่าจะประมาณ 50 กระสอบ นะครับ เป็นเงิน 10,000 บาทนะครับ รวมรายรับที่เราจะได้รับในนกกระทา 1,000 ตัว เป็นเงิน 311,500 บาท ผมก็จะเอารายรับมาลบรายจ่ายนะครับ คิดเป็นการลงทุนต่อปีนะครับ ก็จะเอา 311,500 บาทลบ 150,200 บาท ก็จะเป็นกำไรอยู่ที่ 161,300 บาท คิดเป็นรายรับรายวันนะครับ จะตกอยู่ที่วันละ 442 บาท คิดเป็นรายรับรายเดือนนะครับ จะตกอยู่ที่ 13,441 บาท ครับ ที่ผมมาคำนวณรายรับรายจ่ายแล้วก็คำนวณค่าใช้จ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ในอัตราการเลี้ยงนกกระทา 1,000 ตัวนะครับ ก็เพื่ออยากให้เพื่อนๆนะครับ ก่อนที่จะเลี้ยงนะครับ ให้ศึกษาแล้วก็ตัดสินใจนะครับ ในการเลี้ยงว่าจะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเลี้ยงนะครับ ผมแนะนำให้เลี้ยงในปริมาณที่น้อยก่อนนะครับ เพื่อดูพฤติกรรมการอยู่การกินของนกมันเป็นยังไงนะครับ อาจจะเลี้ยง 100 ถึง 200 ตัวก็ได้นะครับ เมื่อเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ เมื่อมันโอเค สมมุติว่าเราคิดว่าโอเคแล้วนะครับ ก็สามารถขยับขยายเลี้ยง 500 ถึง 1,000 ตัว หรือว่า 2-3,000 ตัว ก็ยังไม่สายนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ